Bà luôn mà chào chào cháu, chẳng ảo chào chào Ờ, bớn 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 long, long phân tăm, phân này. À, này này hả chào chào ơn chào khuôn chào lẽ Khuôn chào cái chào chào lẽ chào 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 ông chào เบบพลาดจะเลือดลงเลยนี่เบิปบไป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 อยุ่ผมไปชุกบ่ยางเราเบิดได้โอ๊ะโอ๊ะ เปิดภาพขึ้นมากะดุมแต่แมจงจุชชี่ไงเนาะพี่น้องเนาะไตกระดุมกระดุมกระดุมมาพี่น้องเลยถูกมือนี้ปั๊บดินเนาะปั๊บดินอ่าเถิกดินอ่าเฮือนไอโหดพี่น้องเนาะโอ้คักคักคักพี่น้องเลยเอาเนาะถือว่ามืออ่ามือที่สาวอ้วนไอโหด รอคอยมาฮอดมาถึงแล้วเนาะพี nine, tu, ่น้องเนาะเอ่อบอต้าพัวมาคือนี่เห็นอันไอจานเราทายแล้วบพรคือว่ามาฮอดปุ๊บคือว่าเห็นออกไปเลยใช่แล้วอ้าวเนาะบอต้าว่าเอ้ายังได้หลุดมาฮอดไอจานคือเมื่อว่าว่าบัดทางบอลีลงฮะเป็นเข้าไปมอบไม้ให้สาวจังน้องไม่ครูโอ้หนุ่มไม่ครูเนาะเอาสบายดีนะพอดี Chẳng lẽ tôn trí cái phần chào luôn hay vậy này? nè Chào bà cháu chào chào, chào lông bà Ờ à, bớng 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 bớ, bớ, hả Long long ơn bọc phần lô lá Phần tăm có ngủi lô lá ai, Ở à, lông hay nè đô Úi phần chị tăm Ờ ờ ok ok phương... À chẳng nói ra <laughs> <laughs> โอ้ยอ wow. oh, hey, hey, uh ้ยเจ็ดรถ่ายแล้วแล้วเออยั้นได้ถ่ายได้ตอนกไบอโอ้เขาไปชงไม้เขาไม้มาก่อนไม้มาก่อนเขาชงไม้ก่อนเอาสนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบัดบับอ้บุญเมื่อหรอบมื่ออน้โอ้เมื่อนได่าอ่าอ่าเนาะสนอ่ามือฮอดฮอดมือนัดมือไม้ให้ชุดกด มาฮอดมาเถิ่เนาะพี่น้องเนาะดีใจนะพี่น้องเลยมนี่กะลุยผู้เดียวบาตาเนาะเอาเวียดน้องแวตาเด้มาพี่น้องเลยกังใดกะขอกาบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแบนเบอร์สู่สุ่คนเด้อเนาะพี่น้องเนาะบอาอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศน้ำพี่น้องเนาะแตยินดีต้อนรับเข้าสู้ซองของบาตาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลย อย่างใดเนาะก็เข้ามาเบิงมาส้มสวยก็ไล่ก็เซ่เป็นกำลังแห่งใจให็นเด้อพี่น้องเด้อพอมีกำลังใจคลิปต่อไปครับพี่น้องเนาะอ่าเป็นอย่งไรฮู้ดดีใจใช่ป่ะดดีใจอ่าเพื่อนว่าเย็นยันคนจีไทยห่างมันขาดก่อนเนาะต้นนี้ดิเขาออกบ่าเออสรุปแล้วสองต้นเนาะไอเนี้ยต้องบอกคนเราได้นี่กะฮะ โอ้ไม่แอรนะฮะรถอา้จานเป็ยนยังฮะเอาเล็วฮะนั่นคือเล่นม่าอะไรเป็นยนในนีน่ะฮะอันนี้นี่นะวะเป็นยังวะมุน

เอาดังเสือกอะไรนั่นนี่โทรศัพท์ได้ตกคลองวะสุกวะสุกวะโอ้ย้แลคิวจะตรวจไม่ดีโอ้โหคิวยางกุ๊บ เป็มพลาดจะเลือดลงเลยนี่ไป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 อยู่ผมปะชุบบ่ยางระเบิดได้รถไทยเพิ่นไปก่อน bò khử, rốt, nghiêng hàng là hình up rồi, chào, โอ้เดี๋ยวลงนี่แมนประเภทนีบบมนน้มากี่ดโดมหรือเปล่าเฮงยันอ่ะยันมอแต่นี่โทรศัพท์ได้นะ <c ười> จะเลื่อยลูกเลยอ่ะนี่มันบนเอ็นได้ส่ทางๆเออคนมันบนเป็นรถเหยียบเนาะบนเป็นรถอ๋อเพิ่นสิป,ป่าดก่อนได้ อเออเฟื่นเพิ่นสิปาต์ก็เฟื่อนป่าตาห้างมันเอิอ่นปาต้าห้างมันนี่กิดลบเนาะตกใจเบิดยันว่ายางระเบิดพี่น้องเว้ยโอ้ยางระเบิดงานเขาแล้วจะไปเล่นว,นวายออม chả là chả xin đấy luôn tốt đấy vàng đấy lào cả băng cái thóp nói phải đó, kia vào lắp nay sẽ đọc kia vào lắp nay nó <cười> <cười> Chiu, chiu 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 vô áo hàng mà họ đi đây mà ờ, khói phải rồi mà tăng ngang như áo hoa đó à tăng con đi người thôi nó để mà xây dù đào đào hơn cái đó rồi sao đi sao đi Hãy subscribe cho kênh lóc này vô đưa lên đây. À. À. đấy. kia xuân à, ai hồ phải bừng tín na hồi sạch Tha đây nó nà lao cái nhé bét cái gì bớt phố bét vì nó ngưỡi nó xả bộ khẩu nó xả bét này cả đây มันได้แบบอ่าสูงทําคันเอื้อยสูงทําคันนาก็บ่แม่นง่ายเนาะเตือนแล้วพี่น้องเนาะแบตเตือนแล้วปิดนิดไว้ก่อนเจ้า่าปิดนิดไว้มันสิประหยัดแบตอ่าลง่ซั่นเอ้าลองเบิ่งพี่น้องเนาะได้ผลบ่โอเคพี่น้องครัเนาะอยู่หั่นป่นลูกกกัวเือสิเต็มมาก บอนเป้าหมายเนาะไอยเล่าเนาะใช่เออนางอกพักบัวน่ะเกิดและงอกพักบัวอ่ะพักบัวยังบวนพักบัวก็บวเห็นอ่าว่าอยู่บ่ตาผมเคยเห็นนั่นข้าเจ้าอันเอาในพักบัวววานนักเถื่อกว่านีเนาะอยู่นี่บ่เมนบ่โมเมนต์ดิบอกว่าสาวอ้วนเราว่าเอาเป็นเอาเป็นธงเมื่อาน บัวน่ะช่องสำร้าพุ huh. right. uh ่งบอลทีบ huh. อ no ่ะเนอะยุงก็ถุงแล้วก็บอกวยันฉลอมนักดามก็ช่องทีบพุ่นเอวดูนี่บอลคอยยันตัวนะนี่มาเขย่นตัวนี้แหละเนาะเออคอยยันตัวนะนั่นนั่นแต่เจ้าก็เคยเห็นอยู่บ้างชาชาวชาวบ้านเพิ่นชื่อมาปุกเป็นธงเพราะว่าเห็นแต่เพิ่นเอาอันเป็นหัวปุ๊กเหรอนั้นเนาะเออนี่ฉันเป็นหัวนี่เกิดนี่นี่นี่อย่างนีออไปอ่าเพิ่นเละ ทั uh, ้งเอบุญคนละูกอืมน no ี <h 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 ่มักทั่วม NO ักแดงก็ขึ <h <h ้นบ่้นละอ๋อทีคลักลี้นั่นอันนี้อ่าเปนนี่ผักหอมเป็นหรอตัวนี้ผักหอมหอมเนาะนั่นแหละตัวนี้ต้นบัวนายแมนผักบัวตัวนี้ตัวนี้ขักบัวได้ยินเราเบาอยู่เพิ่นเพิ่นสิปาดนะให้มันอันเบิดก่อนวอาจังจังดันบัดเดียวบ่ต้นไหนนี่เออเออ ข้างนะฮะข้านมันอืมอืมอืมเกือสิบาทปาดเนาะอันสี่สี่โทมค่าได้อันสฉเอาค่านี่บริว่าทอไปหย่่อหันสิบว่าจะคันอยู่นี่ได้คันนิดน้อยนี่นึงอ๋อเลยไปพูดอ๋ออันนี้นี่เนาะนี่เนาะนี่คันนี่น้องคันตัดมาเนี่ยจักจักพันกว่าราคาสี่พันอ๋สี่พันบาทพี่น้องเนาะ หน้าเจ้าเนี่ยซีให้เห่อวหน้าเจ้าซีให้เท่านี้บ่เจ้าเท่านี้อะไรวะอ่ะยี่ทึ่งนี่กันแมนบ่โลบัดบัดนี่เนี่ยชุดอันหัวพุทธเออหลายคนลูกหลายคนปั่นกันพุทธเล็กเลืนหน่อยเนาะได้ลายอยู่บ่เนี่ยเออแต่ว่าคือใช้ปุ๋ยใช้ยางกันที่ได้อยู่บง

ประเทปลูกนี่เป็นหนังไ้หนังยาเป็นนะครับผมอ่าก็จะพักเอ่อพอพอบ่ได้เห็นนําไอนานี่อ่าเจ้าๆไปก็เ็งานิโอ้ตอนนั้นได้มีแต่มาย้ํามาแต่ไปงานก็สรอยู่บ้านเด้เอ่อแต่งอยู่บ้านแล้วก็ลูกค้าป๊นี่เพิ่นําเช้าแล้วก็ไเนอ่าก็ไปเฮ็ดงานเออแล้วมีเฮ็ดเดียวนอเดียว Cái bên đây. này là đau oh, chứ, đau là vì mẹ cháu cố gắng, cố gắng cho nó khói bằng Khói bền hả? Ờ đấy Cái này là mặt đau mà, cố gắng bỏ đi đi nó sẽ nó đi bỏ đi, xe nó uốt thôi, xe nó bỏ đi Ồ, xe nó cháu, nó bỏ Chắc phải bỏ đi, cháu đi đấy đó, hỏi cháu hai đấy Bỏ vào trong cái, à. <laughs> để... để... cái à, khu

เ็นเอาบาทนี่เบิ้นสี่ปาดหากได้บาทนี่เนาะฮะมีได้จักเนาะก็มีเจียอยู่จักยันมีเตนนี่หลายกว่าไอเราตัดงานหรอยันแต่มุดแดงเนาะ ระวังเลยอาจารย์ุ้ยพบเข่ามาหัวไวแล้วคอยอับดันในพุ่นที่เนาะเรือคนยาว้างเลยบุเนาะดันตุ่น้เนาะเลยกบัเิดพื้นมาเ่ยพื้นในเตา ได้พ้อมแล้วว่าพ้อมแล้วว่าบัตนี่ยังโอ้ต้องดันนี่คู่้ขงก่อนอีเทิงนี่ว่าอะ ือว่าราสิอมากจุกลตาต่มเลยวุน้น่โออ,อจา้จาแต่คือคอยถือรางวัลที่หนึ่ง่คอยคอยซื้อรถอันนี่ววาหาเงินเน,น,นาะแบน ว่าคู่มือนี่เนะาะเห็ดสวนอ้อยส่วนมันปับ๊บให้ปับ๊บหน้าเนาะคือฝักขี้น้ำในระลบียบขี้ขี้อ้อยอีกออเออเนาะแต่ว่าลงจูกราคามันสูงเนาะแมคโครน่สะสาธุในแม่สาธุในแม่เนาะเรือกพันดียังยุ่สังปะโอ้เนาะเออวอลเลทกับมาดุดให้ดุดหน้าชิคับครอบอทุกคนยุงย่ง่ะ เออจันว่าเนี้ยใช่ใช่ช่วยได้อยู่สันเนาะปวดท่วงปวดตื่นนี่เนาะเป็นท้องนี้มันเล่าจะได้พุ่งนะมเป็นญาติโยมเออยับป่านี่ป่านี่ชาวบ้านโอ้ก่อนเอ้ยโหใจให้ขนาดนะโหโหอยู่ Yep. Hmm. Đấy bà này. Bà đi vào nước mua. Ờ, bà ค,คือมีขันเิทธสูงเนาะฮะมันจะอยู่รถเงิคิวเข่าคิวเข่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่อนอ้อมเด้พี่น้องเนาะเพิ่อนอ้อมอเพิ่นตัดหากมันก็อนเป็นการต่ำต้นตนั่นกับเสี่ยลงคือกันเนาะ,ะแต่ว่าเสี่ยต้นนี้ลงก่อน quạt luôn nào đó nhà là bạt tạm lấy bỏ bạn tăng lắc lẹo thì nó nó tăng lắc lắm Đồ bằng con ao. Yap. Yap. Khúc Hả? nữa. lên ma lao hả? Đáp lưới. Đẩy vào nó. tầng năm mày, tăng lắm mày. thử này nhìn như nó ngọt nó để chị vườn chị ảo bà đang phun bớt bà ngoài phố có lẽ sao đi làn gầm cạo nhân vườn chị ảo lúc tay đó bà này Cần xuân xuân bằng Dạp Tâm Ui Ua Cốt chứa phương kìa đằng nó ไม่ไม่ทุกคนพูดแล้วปาดอีกรอบปาดอีกรอบยังไม่ได้ที่ยังไม่ได้ที่ มันมีหักกันซักลงไปลุ่มมูนเนาะเ,เอออือหย,ยบาบต่ำต้นไม้บุรุต่ำให้หน้าต่อเราป่ะเออเอา,เอาไปบาดเนี้ยเอา เรือใจตามต้นไม้บรุรมษโอ้เราจสเอาคันมันออกแตาสีำเลียงมาข้างนี้บัดโอ้อ่า ่อนเด้ย่างเนาะเขาก็เผื่อสิลงพี่น้องเอ้ยแนนเป็นไงสาวอ้วนคือว่านานลงแค่นี้เม่นเอาโจกมาคุดซอยเพื่อนนะเนาะสบายดีสาวอ้วนเอาโจกมาคุดซอยเพื่อนเด้อไม่บุรุษมือเชื่อก่อนไปนี่เผื่อต้นันลงมันบคพุดบ่อฐานคำหน้าหักเต้ ราคาคุมราคากันไอจย์เราว่าสี่พันเนาะสี่พันบาทใจมื่อนี้บอกเลขยังมื่อนี้ฮะบอกมื่อนั้นมันหาออกนี่เลขหมูคนก็ได้บาทงวดนึงเนาะเออถือว่าจำผู้ใดน้ำก็ถือพี่น้องเลยงวดนี้บบได้บอกงวดนีนโอ้ยฉันแล้วพนว่าอืมขงโมบอกงวดมันจิออกโลดเลยได้บอก งวดหมอขาวเจ้ากับน้ำบุถืก่ได้ินขนมน้ำแล้วไอ้่ลเป็นตไปดีอ่าเออบู้ใดโอ้โหบาวมีขนมร้วผู้ใดะด้อบุใกินมายางน่ะมายางนะฮม่นะฮะรถหยงรถหยงรถหยงมันจจี้ไปจักมนจจีไงไปจักวะยอในพกบัวเจ้าน่ะปตหรือเป่ อยากเลยยังไม่เนออกจะมันจะจะมันออกนะคอยเรื่อแนวมันนั่นเลยจะที <t <t uh, ่เป็นขีดเลยหาเห็นในบัวแล้วพี่น้องเนาะปลูกเป็นในเอ้าพี่นลูกบัวอ้าอ่าบัวเอ้าตอนนี้ก็่สี่โมงนาะพี่น้องเนาะสี่โมงเรียบร้อยอ่าครับบ้านเบิ้งดันเบิ้งดุดเบิ้งเนาะ ai hôm con kia người anh yêu hôm khám con kia người đó đàn tống của tẻ phần cái này quê chị đúng hẹn tuần chiếc con tiền hạc nó hạ kẹo Con nó quay rồi sần còn cùng cùng nhiều nó thì đằng nó thằng này à, thôi áo đun bơm nấm cắn thì người chạy chốt chạy cho vô xì lốp hay lâu vô bó tuần mày là nó người cày con ยันกินไม้ฟาดอ่ะหัวนะมีบงกา่าบพร้อมแล้วแต่เต๋อน้อต้นจิกนี่พี่น้องเลยทางอาจารย์เมื่อก้อนเรา,อ,รเาอ่ะโม้ลงกเชื่อละอ่ะเนาะอ่ามีเบียร์อ่าไปหลายที่หลายบอนพี่น้องเลยเนาะทางบอต้าเองจังหน่อยกันพาเขาอ่าพอน้องไปตาเมื่อแหละพี่น,อน้องเนาะอ่านี่เป็น จีเร่อหรือใดๆน,น,นะมาเบิ้งนี่ก่อนจัดนะเต้นชีอ่าต้นชีไปอนเอาต้นจิกลงก่อนหรือจังไดบาทหน่อยอ้าโอเคเถะ้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะเอาไว้เบิ้งไว้ชมในคลิปต่อไปเนาะเต้นชีเอาลงได้หรือบอต้นจิกอ่าสองต้นนี่เนาะถ้ารอรุ่นรอชมเบิ้งเด้อพี่น้องเด้ออ่าหากว่าวิภาประการใดวัวหมูนู้นวัวหมูนะนังไดกะนะ ขอโทษขอภั้น้ำละ้ไหเนาะพี่น้องเนาะถ้าคลิปนี้ก็บโฟก้าวออวมาสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย